สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำ ผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ก็จะมีตับไก่นะคะ เจนนี่ใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใบกะเพราจ้า น้ำมันเอาไว้ผัดนะคะ หน่อไม้ตามชอบเลยจ้า แต่เจนนี่ใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนาะ แต่ว่าก็ตามที่เพื่อนๆชอบเลยจ้า ส่วนในนี้ก็จะมี น้ำตาลหนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชา ผงปรุงรสไก่ครึ่งช้อนชา น้ำปลาครึ่งช้อนชา ส่วนในนี้ก็จะเป็นพริกกระเทียม ตำรวมกันนะคะเพื่อนๆ แล้วเจนนี่ก็ใส่ใบกะเพราไป สี่ห้า ใบนะคะ เพื่อ ตำรวมลงไปในพริกกับกระเทียมนะคะ เพื่อเวลาเราไปผัดเขาจะส่งกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็เจนนี่มีวิธีทำให้ เครื่องในไก่ไม่คาวเวลาเราทำ อาหารนะคะเพื่อนๆ มาลงมือในการล้างเครื่องในไก่กันเลยจ้า มาจ้า มาล้างเครื่องในไก่กันก่อนเนาะ นี่จ้า ใส่กระมังเลยนะคะ หลังจากนี้ก็จะใช้ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เจนนี่ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเลยจ้า เพราะว่าถ้าเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นี้จะช่วยให้เวลาเราไปผัดเครื่องในไก่จะไม่คาวนะคะ เพราะว่าเขาจะ ล้างคราบคาวเครื่องในไก่นะคะ ออกนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ คลุกให้ทั่วเลยจ้า เขาจะล้างเมือกล้างคาวไก่ออกให้หมดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยอย่างนี้คลุกให้ทั่วอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปทำการล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีค่ะ เปิดน้ำใส่ล้างเลยจ้า ล้างให้สะอาดเลยนะคะเพื่อนๆ ล้างแป้งออกให้หมดเลยจ้า พอล้างแป้งออกให้หมดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะนำไปต้มในน้ำเดือดจัดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ต้มประมาณสองนาทีค่ะ น้ำต้องเดือดนะคะ แล้วค่อยเอาไก่ลงไป แล้วค่อยเอาตับไก่ลงไปต้มเนาะ พอน้ำเดือดแบบนี้เจนนี่ก็จะเอาไก่ลงไปเลยจ้า ต้มสองนาทีนะเพื่อนๆ นี่จ้า เดี๋ยวครบสองนาทีมาดูกันนะจ๊ะ พอเจนนี่ต้มครบเวลาสองนาที เจนนี่ก็จะตัก ใส่กระชอนหรือตะแกรงพักไว้นะคะเพื่อนๆ ให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนค่อยนำไปผัดนะคะ ถ้าเรานำไปผัดตอนนี้เขาจะกระเด็นมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันตอนผัดเลยจ้า มาจ้าเพื่อนๆมาลงมือทำกันเลยจ้า เจนนี่ได้พักไก่จนเขาสะเด็ดน้ำ ออกหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันจ้า ใส่น้ำมันประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เราก็จะใส่ พริกลงไปจ้าพริกที่เราโขลกเนาะ ผัดให้เขาส่งกลิ่นหอมเลยนะคะเพื่อนๆ ผัดจนเขาส่งกลิ่นหอมเลยจ้า พอเขาส่งกลิ่นหอมเราก็จะใส่ตับไก่ลงไปจ้าหรือเครื่องในไก่ลงไปนะคะแล้วก็ผัดต่อไปค่ะ ผัดสักพักนะคะเพื่อนๆ พอผัดมาสักพักทีนี้ก็จะใส่ หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้ที่เราเตรียมไว้เนาะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะทีนี้ลืมบอกไปว่าต้องใส่ใบมะกรูดสองใบนะคะใบเล็กๆนี้เนาะสองใบลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ แต่ทีนี้ขอผัดให้เข้ากันก่อนนะคะเพื่อนๆ พอผัดเข้ากันแบบนี้ทีนี้ก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะเพื่อนๆใส่เครื่องปรุงเลยจ้า ใส่เครื่องปรุงลงไป ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า พอผัดเข้ากันแบบนี้เครื่องในไก่ก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้ก็ใส่ใบกะเพราเลยจ้า ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันสักพักนะจ๊ะ ให้ใบกะเพรายุบตัวลงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จนะคะ นี่จ้าเจนี่ทำการปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือหน้าตา ผัดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้หรือผัดตับไก่ใส่หน่อไม้ของเรานั่นเองนะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆน่าทานไหม เพื่อนๆสามารถปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะเพื่อนๆว่าเพื่อนๆชอบรสไหนเนาะ แต่ถ้าเป็นผัดกะเพราเจนี่ว่ามันต้องเค็มออกนิดๆนะคะเพื่อนๆมันต้องมีรสชาติเค็ม เค็มนำเนาะแล้วก็หวานตาม เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนี่ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนี่ด้วยนะเจนี่ขอตัวไปทาน ผัดกะเพราเครื่องในไก่ก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย